กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการฟุตบอลอังกฤษ เมื่อสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เอฟเอ ได้สั่งลงโทษแบนเดวิด คูตา อดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเป็นเวลา 8 สัปดาห์ จากกรณีที่เขาใช้ถ้อยคำหยาบคายและไม่เหมาะสมพาดพิงถึงเจอร์เก้น คล็อปป์ อดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในคลิปวิดีโอส่วนตัวที่ถูกเผยแพร่ในวงกว้างเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เมื่อมีคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้ตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาคม 2020 หลุดออกมาและถูกเผยแพร่บนโซเชียลมีเดีย ในคลิปดังกล่าว คูตได้แสดงความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับคล็อปป์โดยใช้คำว่า German cunt ซึ่งเป็นคำด่าที่ถือว่าหยาบคายอย่างยิ่งในภาษาอังกฤษ และยังเรียกคล็อปป์ว่าหยิ่งยโส arrogant รวมถึงใช้คำด่ากับทีมลิเวอร์พูลโดยการกระทำของคูตส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่ออาชีพของเขา ก่อนหน้านี้เขาเคยถูกองค์กรผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีก PGMOL สั่งปลดจากหน้าที่ในฐานะผู้ตัดสินระดับสูงสุดไปแล้ว เนื่องจากถูกมองว่าตำแหน่งของเขาไม่สามารถดำรงต่อไปได้ untenable แต่ยังคงสามารถทำหน้าที่ในเกมระดับอื่นได้ตามกฎอย่างไรก็ตาม ล่าสุด เอฟเอ ได้ตั้งข้อหากับคูตในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และเจ้าตัวได้ยอมรับสารภาพผิดในข้อหาดังกล่าว ซึ่ง เอฟเอ ชี้แจงว่าการกระทำของเขานั้นเป็นการฝ่าฝืนกฎอย่างรุนแรง aggravated breach เนื่องจากมีประเด็นที่อ้างอิงถึงสัญชาติของคล็อปป์ทำให้บทลงโทษที่ออกมาคือการแบน 8 สัปดาห์จากทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล พร้อมสั่งให้เข้ารับโปรแกรมอบรมแบบตัวต่อตัวความสำนึกผิด และบทเรียนสำคัญ เอฟเอ ระบุในรายงานว่าคูตได้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยอมรับว่าคำพูดของเขาหยาบคายไม่เหมาะสม และไม่คู่ควรกับบทบาทที่เขามีในวงการฟุตบอล และยังยืนยันว่าคำพูดเหล่านั้นไม่ได้สะท้อนถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเขาที่มีต่อคล็อปป์ซึ่งเขาเคารพในฐานะมืออาชีพ แต่ถึงกระนั้นโทษแบนก็ยังคงต้องบังคับใช้กรณีของเดวิด คูตถือเป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนให้เห็นว่า ความเป็นมืออาชีพของผู้ตัดสินไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามแข่งขัน แต่รวมไปถึงพฤติกรรมคำพูด และทัศนคติที่แสดงออกนอกสนามด้วย การกระทำที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อทั้งภาพลักษณ์ของตนเองและองค์กรในภาพรวมนอกจากนี้ คูตยังเคยตกเป็นข่าวในประเด็นอื่นๆ อีกด้วย เช่น การถูกแบนจากยูฟ่าจนถึงเดือนมิถุนายน 2026 จากคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าเขาใช้สารเสพติด ซึ่งทำให้เรื่องราวของเขากลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง และส่งผลกระทบต่ออาชีพผู้ตัดสินของเขาอย่างไม่อาจแก้ไขได้อีกเลย